เช้าลืมตาขึ้นมาก็เจอแต่เรื่องเดิมๆก็ไม่มีใครมาเติมชีวิตให้เป็นเรื่องใหม่ ออกไปที่อื่นเจอใครมากมายหันมองไปทางใดก็เจอแต่คนรักกัน แล้วทำไมตัวเราถึงยังไม่เห็นมีใคร แล้วต้องทนเดียวดายในใจเอาไว้ทำไม ไม่ได้ใช้งาน ไม่ได้รักใคร ไม่มีกำลังใจที่ไหน เลยอยากมีคนอยู่ข้างกายสบตากัน ให้หัวใจมันเต้นแรง เก็บไว้คิดถึงกัน เก็บไว้คิดถึงกัน Love I need somebody love อยากขอสักคนเพื่อ love ให้หัวใจไม่ว่างงาน มีคนให้รักกัน มีคืนวันที่ดีด้วย Love I need somebody love อยากขอสักคนเพื่อ love ให้หัวใจได้รักใคร มีบางคนที่แค่คนที่มีรักแท้คือใคร คนที่โทรผิดมาเมื่อวานตอนเช้า คนที่นั่งกินข้าวติดกันเมื่อคืน คนที่ยิ้มให้กันตรงหน้าปากซอย ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า เงียบจนได้ยินเสียงใจตัวเองร่ำร้อง อยากมี someone someone กุมมือฉันเวลาไปไหน someone someone สักคนให้ฉันจับมือไว้ ให้ทุกก้าวที่เดินไม่สับสน ให้ถนนที่ดูกว้างไกล แคบลงมา แคบลงมากว่านี้ อยากมี someone someone กุมมือฉันไม่ว่าอยู่ไหน someone someone สักคนให้ฉันอบอุ่นใจ ให้อะไรเดิมๆเปลี่ยนแปลงไป ไม่ต้องเงียบงันอย่างนี้ I love you baby อยากพูดคำนี้จัง เกินกว่าคนคนหนึ่งที่คุ้นเคย เกินกว่าคนที่คุยกันไปงั้นงั้น มันยิ่งนานเท่าไรก็ยิ่งวันวัน ใจฉันมันคิดเกินกว่าที่เคย มันเกิดอะไรกับหัวใจ ควบคุมอะไรไม่ได้สักอย่าง จะห้ามยังไงก็ไม่มีทาง ให้มันหยุดคิดถึงเธอ จะบอกยังไงก็ไม่ฟัง เมื่อใจมันยังเรียกร้องหาเธอ คนเดียวในใจชัดเจนคือเธอ ท่าทางมันคงจะเพลอรักเธอหมดใจ มันคงจะมีสักวัน ถ้าเปิดความลับนั้นให้เห็น บางที่บางคำข้างใน อาจเป็นคำเดียวกันกับฉันรู้สึกอยู่ก็ได้ โอ้โห เธอคือใครทำไมวันนี้คือเธอเท่านั้นที่ทำให้ฉันวุ่นวายใจ เหมือนยิ่งค้นลึกลงเท่าไร ก็ใจยังลึกซึ้งขึ้นทุกที อยากสบตานานๆอยากใช้หัวใจฉันถามความจริงของใจที่เธอมีเผยออกมาให้ฉันได้รู้ที เปิดใจเธอให้ฉันได้เข้าไปข้างในสักครั้ง ครั้งที่ไม่มีใครให้สนใจดูแล ไม่มีใครที่แค่ที่สำคัญในใจ ก็ไม่รู้ว่าเพลงรักนี้จะมอบให้ใคร ไม่ได้เหมือนตอนนี้ที่ฉันมีเธออยู่ ฉันก็เลยได้รู้ว่ามันดีเพียงใด เวลาร้องบทเพลงรักฉันควรนึกถึงใคร ตั้งแต่ครั้งนี้ที่มีเธอคนเดียวที่รักจนหมดใจ ร้องเพลงเดิมๆเนื้อความเดิมๆแต่มันไม่เหมือนเดิม เพิ่งจะได้รู้ความหมายของท่วงทำนอง ทุกคำที่ฉันนั้นร้องเหมือนแทนความในใจ คำเดิมๆครั้งก่อนไม่เคยโดนใจ ตอนนี้กินใจเหลือเกิน เพิ่งจะได้รู้ความหมายของเพลงโดนๆที่ทำให้ใครบางคนนั้นอินกับมัน เพิ่งรู้คำว่ารักที่เคยร้องกัน วันนี้จะมอบให้ใครถ้าไม่ใช่เธอ ฮูฮูฮู ฮูฮูบอกได้แค่รั กมากมาย รักเธอมากมาย ไม่มีหน่วยวัดได้หรอกความรักนี้ No ที่อยู่ในใจมันมากมาย ล้นอกซ้ายที่ฉันมี ถึงเมื่อไรไม่รู้ รู้แต่จะรักทุกนาที ที่ยังหายใจ แม้บางคำฉันบอกไม่บ่อย เท่าที่ควร อย่ากังวลหรือหวั่นใจ รักนะคะคนดีของฉันจะวันไหนก็รักเพียงเธอ และจะบอกว่ารักเธอที่สุด ใจดวงนี้ของฉันอยู่ที่เธอ รักนะคะคนดีของฉัน โปรดจงมั่นใจ ทุกทุกอย่างที่ฉันทำ ทุกทุกคำคือคำว่ารักเธอ นี่แหละที่ใจใฝ่หา นางฟ้าก็ยังสู้คุณไม่ได้เลย แค่คุณน่ะเดินผ่านมา ผมก็ละสายตาไม่ได้เลย แค่คุณยิ้ม ใจผมมันก็แทบละลายตกหลุมรัก ทิ้งไว้นานผมคงต้องตาย โอ้นางฟ้า เหมือนใจผมล่องลอยไปสู่สวรรค์อยู่ในฝัน No oh no no ขอรักสักทีได้ไหม ช่วยรักผมหน่อยได้ไหม อยากขอโอกาสได้ไหม จะกอดคุณไว้นานๆแค่เสี้ยวนาทีได้เจอ แค่เผลอไปมองสบตาคู่นั้น บอกเลยว่าทั้งหัวใจ ผมนั้นเป็นของคุณไปแล้ว ใครโทรมาวะ 080 778 890 เฮ้ย ไม่นึกฝัน ก็มันชื่นใจ พูดคำไหนตั้งตัวไม่ทัน จะกดรักใจก็สั่น นี่แปลว่าเธอก็คิดถึงฉันมากใช่ไหม Wait a minute รอหน่อยรอหน่อย อยากรับมากจริงๆ ขอเวลาหน่อยนิดหนึ่งนิดหนึ่งกำลังนึกคำอยู่ Wait a minute รอก่อนรอก่อน อย่าเพิ่งรีบวางหู ฉันจะรีบบอกว่า I love you love you ที่เธอโทรมาหา
อยู่อยู่ใจก็ตึกตักก็เพราะเธอน่ะน่ารักอยู่อยู่อยู่กันสักพักอยู่ให้ผมรักรักรักอยู่อยู่อยู่ก็มาใกล้ คงไม่ปล่อยไปง่ายง่ายส่งสัญญาณมาหน่อยเด้ได้ได้ป่ะวู้
ลวดลายร้อนแรงเธอแซงใครทุกคน ยิ้มเธอพุ่งชนเข้าทันทีที่พบเจอ โยกที่ย้ายที่เล่นเอาใจฉันสั่น อุตส่าห์ระวังก็ยังไม่ไหวชอบเธอ แกล้งกันบ่อยๆ อย่างนี้คงไม่ปล่อย คงต้องลองลองต้องคลิกกันดูหน่อย รักเลยจะหลอก เดี๋ยวรู้ไม่ต้องบอก ขอจับใจเธอหน่อยเต้นแรงแค่ไหน มาเล่นในใจฉันเต้นแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรัก แล้วเธอละเป็นจังหวะยังไง